ไม่กินเผ็ดค่ะ
ไม่กินเผ็ดค่ะไม่กิน
ไม่กินเผ็ด
ถ้าใครอยากดูรูปก็ดูได้ที่ไหนคะ
เอ้ยไม่ใช่ดิ เฟซบุ๊กประถมอินดี้
เออ
ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ อุปกรณ์เครื่องแห่นะเครื่องแห่นี่เรียกว่าแตรวงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นแตรวงแต่ครึ่งวง รู้จักแต่ครึ่งวงไหม อย่าคุยกัน อย่าคุยกัน อำเภออะไรอำเภออะไร
สดๆนี่แหละครู
เอออำเภอตลาดโต๊ด
เอาดี
แตงโม ไม่เห็น สวยแล้วเนี่ย อุ้ย ใกล้ถึงแล้ว
แก้ว
กินข้าวก่อน
อันนี้อ่ะ
เป็นสิว
สวัสดีค่ะ
บุฟเฟ่
อะไรบุฟเฟ่ต์เหรอ
ข้าวบุฟเฟ่
ไปแล้วปะ
กินได้กินไหมบุฟเฟ่ จะได้กินไหมบุฟเฟ่
เอาหวีไหม โอ้ไกลอยู่นะ
ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ประถมอินดี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เหมือนฝันค้าวัสดุก่อสร้างครับผม อันนี้เป็นร้านของเจ้าภาพ เป็นบ้านของเจ้าภาพแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแห่จากที่นี่เข้าไปข้างใน อันนี้คุณแม่ก็มาต้อนรับด้วยตัวเองนะรู้สึกวันนี้เขาจะจ้าง organizer นะจ้าง organizer จัด แล้วตอนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วนะครับนะเรามาถึงที่นี่ตามเวลานัดหมายพอดี7 โมงนะครับ
เป๊ะ
ลงรถปุ๊บก็ กินข้าวกันเลยนะครับตอนนี้นะแล้วก็เดี๋ยวเจ้าภาพบอกว่าข้างในมีข้าวเลี้ยงอีกนะมีอาหารบุฟเฟ่โอ้ชอบเลย กินข้าวต้มรองท้องไปก่อนนะครับแห่เข้าไปเสร็จก็ไปกินข้างในนะ ในคุณหมูชอบบรรยากาศแบบนี้นะก็คือพอไปถึงงานแล้วไม่มีเสียงเพลงอะไรเนี่ย มันจะง่ายกว่ามันจะใช้ชีวิตง่ายกว่านะครับถ้ามีเสียงเพลงนี่อึกทึกคึกโครม คือปกติเป็นคนไม่ชอบความอึกทึกคึกโครมนะ ไม่ชอบความวุ่นวายนะแม้กระทั่งนั่งรถมาเองก็ไม่ค่อยชอบเปิดเพลงเท่าไหร่นะถ้าเด็กๆเขาไม่เปิดนี่ก็จะไม่เปิดเอง โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนครับผม ไปลุย
เป็นไงบ้างไหนดูดิ เอ๊ะวันนี้ไม่ค่อยแดงนะ
ยังไม่ได้อึ
แดงไหมออมแดงไหม โอ้
ไม่กินเผ็ดค่ะ
ไม้กินเผ็ดค่ะไม้กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ด
อร่อยไหมอร่อยไหม ข้างในมีบุฟเฟ่ต์อีกไหม บ้านเจ้าสาว แต่บ้านเจ้าสาวอยู่ไหน
แฮชแท็กบ้านเจ้าสาวอยู่ไหน พี่แอมมาแอบถ่ายอีกแล้ว แอมมาแอบถ่าย สวยได้เลย
ถ้าใครอยากดูรูปก็ดูได้ที่ไหนคะ
เอ้ยไม่ใช่ดิ เฟซบุ๊กประถมอินดี้
เออ รถ
ถือกล้องไว้เดี๋ยวจะได้มีคลิปถ้าเกิดโดนรถชนอ่ะถือกล้องไว้
ไอ แต่วิ่งเร็วด้วยนะ
ปากดีปากดีเอาติดเหรอ
พี่เตรียมระวังรถนะ
อะไรนะ
ระวังรถ เนี่ยพี่โดนไปแล้วเนี่ยมีคลิป
เช้านี้น้องก้าวไม่ได้มานะครับน้องก้าวป่วยติดไข้ คือที่บ้านน่ะติดไข้กันหมดเลยทุกคนมีครูนี่แหละยังไม่ติด <laughs> ก็เป็นไข้กันหมด นะกลัวจะเอามาติดเพื่อนๆนะจริงๆเป็นไม่หนักนะครับเป็นไม่หนัก พอเป็นนิดนึงเรารู้ว่ามีไข้ปุ๊บเราจะเอามารวมกับเพื่อนๆไม่ได้นะต้องกักเขาไว้ก่อนเลยแยกเขาไว้ก่อนเลย นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแยกกันทั้งวงนะก็เลยแยกก้าวไว้ก่อนประมาณนี้ตอนนี้รู้สึกแขกเขาจะมากันเยอะแล้วนะครับแขกเหรื่อเริ่มมาแล้วแห่8 โมงนะครับแขกที่นี่น่ารักมากเลย นะมาก่อนเวลาล่วงเวลาเยอะเลยนะครับ นู้นรถจอดไปแบบ หูหลายร้อยเมตรแล้ว
อืม
นู้นเลยไกลๆนู่น แล้วเขาแต่งตัวสวยๆกันแล้วเขาก็เดินมานี่ เดี๋ยวจะแห่จากตรงนี้ไปเข้าไปที่บ้านงานนะครับเจ้าภาพบอกว่าให้พวกเราเข้าไปกินบุฟเฟ่ได้เลยนะสบายเสร็จแล้วเสร็จโจรแล้ว เฮ้ยทำไมเสื้อเป็นสีม่วงอ่ะ เพิ่งเห็น ไม่ได้แต่เอ้าเพิ่งเห็นจริงๆสีตก เหนื่อยเลยแล้วเราไม่มีสำรองด้วยนะเสื้อพวกเราเนี่ย ทำมาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ สมาชิกทีมงานวันนี้รู้สึกไอ้ช้างจะตกรถไปคนหนึ่งใช่ไหมพี่ ไอ้ช้างตกรถหรือว่าไม่ได้มา ตื่นสายอ๋อตื่นสายก็ถือว่าไม่ได้มาแล้วกันนะเป็นปกตินะครับของเราถ้าเกิดว่า รถได้ออกแล้วมันก็ไม่จอดนะเพราะว่าเรากูหมูกะเวลาแล้วว่าถ้าเราออกตอนนี้เราจะไปทันเวลาตามที่นัดเจ้าภาพพอดีนะครับเวลาที่นัดเจ้าภาพเวลานี้ต้องไปให้ทันไปให้ได้นะครับไม่งั้นเจ้าภาพก็จะกระวนกระวายแล้วว่าเราผิดเวลาอะไรเงี้ยบางงานนี่โดนหักค่าแรงได้เลยนะครับนะเพราะฉะนั้นต้องไปให้ทันนะใครสายสักคนหนึ่งนี่ก็จะว้าวุ่นแล้วนะก็ต้องดูเป็นกรณีไปว่ารอได้ไหมอะไรเงี้ยเผื่อเวลาหรือเปล่านะอย่างเคสนี้ไม่ได้เผื่อเวลานะ ถ้าเกิดว่าออกช้านี่ก็คือเรามาสายเลยอย่างเมื่อกี้เนี่ยออกตรงเวลาพอดี ออกเลทเวลาประมาณ5 นาที แต่เราก็มาทันเวลาพอดีนะครับนัดเขา7 โมงแล้วก็มาถึง7 โมงพอดี พอมาถึงเจ้าภาพก็ยิ้มดีใจแล้วตรงเวลา เดี๋ยวเราจะลีลาอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ จะไปเปิดวงสัก15 นาทีก่อนเริ่มงานนะครับตรงนู้นนะเพื่อไม่ให้งานมันเงียบเกินไป เดี๋ยวมาดูกันครับจะเป็นยังไงสำหรับการแห่ขันหมากที่นี่นะครับ บ้านอะไรวะเนี่ย บ้านนี้แหละนะ <laughs> นี่อำเภอศรีมโหสถนะครับจังหวัดปราจีนบุรีครับผม โอเคตอนนี้ 6:30 เอ้ย 7:30นะครับ เดี๋ยวเราจะบรรเลงเรียกแขกให้เขาหน่อยนะครับ บรรเลงเรียกแขกให้เขาหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวงานจะเงียบเกินไปนะครับ นะเปิดวงให้เขาก่อน มา ครึ่งวงกลมครึ่งวงกลมถอยหน้าถอยไปนู่นเลย ทดสอบคีย์บอร์ดหน่อย ไป ตอนนี้กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ อุปกรณ์เครื่องแห่นะอันนี้เครื่องแห่ ครูหมูก็ไม่มีความรู้ว่าประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะรีวิวตามที่พอจะรู้จักแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกพุ่มอะไรนะแม่ อันนี้พาน ดอกไม้เอ้ยพานธูปเทียน พานพุ่มขันหมาก พานพุ่มขันหมากแล้วก็มีพวกขนมนะครับขนม มีขนมจีนแล้วก็ ห่อหมก แล้วก็หมูต้ม อันนี้ขนมหวานนะครับทองหยิบทองหยอดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกล้วย ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะมะพร้าว ขนมปลา ขนมปลาแล้วก็อันนี้จะเป็นวุ้นเส้น มีขนมกุ้ง มีขนมกุ้งด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ถ้วยสาลี่อ๋อสาลี่ที่ยังไม่ได้ตัดแน่อ๋อ ครับขนมกุ้งอ๋ออันนี้เป็นสาลี่ที่ยังไม่ได้ตัดนะปกติเราจะเห็นเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยม
เราก็เรียกถ้วยฟูแหละ
ครับถ้วยฟู แล้วก็เป็นพวกถั่วตัดอะไรต่างๆ ครับ อ๋อจานอับขนมจานอับก็รวมๆแล้วเรียกจานอับใช่ไหมอ๋อ ขนมอะไรนะ
ขนมกง
ขนมกง เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูหน่อยนะ ขนมกงครับทุกคน ประมาณนี้ อันนี้ถั่วตัด รวมๆแล้วเขาเรียกขนมจันอับนะครับ เป็นเครื่องแห่แล้วก็จะมีกล้วยมีอ้อยอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้เรียกแตรวงนะครับอันนี้เรียกว่าแตรวงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นแตรวงแต่ครึ่งวง รู้จักแต่ครึ่งวงไหม <laughs> ไม่ได้ยืนเป็นวงนะยืนครึ่งวง อ๋อมีไก่มาเพิ่มด้วยเมื่อกี้มีหมู ตอนนี้มีไก่มาเพิ่ม คุณแม่ชุดทองที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้ก็คือเป็นเจ้าภาพนะครับคนจ้างเรานี่แหละ ท่านน่ารักมากนะพูดคุยเป็นกันเองกับพวกเรา วันนี้ทีมงานมา15คนนะครับ เครื่องบ้าน3แซก3แล้วก็กอง1 2 3 4 5กอง5คีย์บอร์ด2แล้วก็ ตากล้อง ก็อีก2คน รวมของหมูเป็น16นะครับ อย่าคุยกัน อย่าคุยกัน ที่นี่เหมือนฝันค้าวัสดุก่อสร้างนะเป็นร้านค้าวัสดุก่อสร้างร้านใหญ่เลยนะครับร้านใหญ่มาก เมื่อกี้รีวิวน่าจะครบแล้วนะน่าจะครบทุกอย่างน่าจะครบทุกอย่างแล้ว อ๋อมีผ้าอีก มีอุปกรณ์อะไรต่างๆอีกพอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวรอบนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับเปิดวงเป็นที่เรียบร้อย ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะครับนะทุกงานก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดวงครึ่งชั่วโมง <laughs> เปิดมากกว่านั้นไม่ได้นะครับ เหนื่อย <laughs> นะเพราะว่าต้องเตรียมกำลังไว้แห่อีกว่าของพวกเราจะชอบไปอัดกันตอนแห่นะครับหมายถึงว่าพละกำลัง ทั้งหมดที่มีของพวกเราจะไปซัดกันตอนที่แห่นี่แหละ นะตอนเปิดวงอาจจะแบบเฉยๆนิ่งๆหน่อยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าภาพก็ กำลังเตรียมพร้อมขบวนอยู่นะครับเดี๋ยวเจอกันรอบต่อไปนะครับสำหรับการแห่ขันหมากที่นี่อำเภอศรีมโหสถ จังหวัดอะไรเอา
จังหวัดปราจีนบุรีครับ
จังหวัดอะไรเอาพัด
ปราจีนบุรี
<laughs> ปราจีนบุรีเอาอำเภออะไรเอา อำเภออะไร
อำเภออะไรวะ
อำเภออะไรอำเภออะไร
อะไรสดๆนี่แหละครู
อำเภอตลาดสด
เอาดี
<laughs> โอเคเจอกันรอบต่อไปสำหรับการแห่ครับผม